สำหรับร้านค้าถุงเงินคนละครึ่ง พลัส ที่ใช้งานแอปถุงเงินไม่ได้เนื่องจากขึ้น Error คุณและร้านค้ามีระยะห่างกันเกินกว่าที่กำหนด วิธีแก้ง่ายนิดเดียวนะคะ ร้านค้าก็เข้าไปในแอปถุงเงินเพื่อเปลี่ยน location ตามที่เราอยู่ณปัจจุบัน ก็จะสามารถทำรายการได้แล้วล่ะค่ะ ว่าแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ
อันดับแรกเข้าแอปถุงเงินค่ะ จากนั้นให้สังเกตมุมขวาล่าง เข้าคำว่าตั้งค่าค่ะ ไปที่เมนูแรกข้อมูลร้านค้า กดยืนยันตัวตนด้วยแอปเป๋าตัง อันนี้นะคะ เราจะต้องมีแอปเป๋าตังที่มีการลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนเดียวกับร้านค้าถุงเงินเท่านั้น เราถึงจะเข้ามาแก้ไขได้นะคะ ระบบจะลิงก์ไปที่แอปเป๋าตัง ใส่รหัส PIN 6 หลักของแอปเป๋าตัง จากนั้นจะมีระบบแสดงหน้าจอว่ายืนยันผ่านแอปเป๋าตังสำเร็จ เราก็สามารถกลับไปสู่แอปถุงเงินได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราเข้าเมนูข้อมูลทั่วไป ระบบจะแสดงข้อมูลร้านค้าให้เราเลื่อนไปด้านล่างค่ะ ตรงตำแหน่งร้านค้าบนแผนที่ให้เราเลือกแก้ไขค่ะ จากนั้นระบบจะแจ้งให้เรานะคะ ขออนุญาตการเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง ให้เรากดตั้งค่าบนอุปกรณ์จากปุ่มนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เข้าสู่เมนูการอนุญาตนะคะ และกดไปที่ตำแหน่ง เลือกอนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้น แล้วเราก็กลับไปเข้าสู่แอปถุงเงินได้เลยค่ะ กดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อที่จะชี้พิกัดที่เราอยู่ณปัจจุบันค่ะ หลังจากที่เราตรวจสอบว่าที่อยู่ของเราตรงตามปัจจุบันแล้ว เราสามารถกดยืนยันตำแหน่งร้านค้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเราจะยืนยันตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วกดยืนยัน ถ้าไม่ใช่กดเปลี่ยนตำแหน่งได้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะกดยืนยันเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะเปลี่ยนตำแหน่งร้านค้าของเราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลักๆคร่าวๆประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะพอช่วยแก้ไขสำหรับคนที่เจอปัญหานี้ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจและกดติดตามไว้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บาย